เงินที่รักของฉัน รีบไปรีบมานะ ฉันเต็มใจให้เธอออกไป ฉันซาบซึ้งทุกครั้งที่เธอออกจากกระเป๋าฉัน เพราะเธอออกไปเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตของฉัน ออกไปเพื่อสร้างรายได้ใหม่ๆกลับเข้ามามากมาย เธอออกไปเพื่อให้ฉันได้ใช้ชีวิตง่ายๆสบายๆ เงินที่รักของฉัน เธอออกไปดึงดูดเพื่อนๆเงินของเธอมากมายจากทุกทิศทางเข้ามาหาฉัน ฉันรักเงินและเงินก็รักฉัน เงินชอบอยู่กับฉัน เงินชอบให้ฉันดึงดูด ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสะดวกสบาย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ของฉัน เงินที่รักของฉัน รีบไปรีบมานะ ฉันเต็มใจให้เธอออกไป ฉันซาบซึ้งทุกครั้งที่เธอออกจากกระเป๋าฉัน เพราะเธอออกไปเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตของฉัน ออกไปเพื่อสร้างรายได้ใหม่ๆกลับเข้ามามากมาย เธอออกไปเพื่อให้ฉันได้ใช้ชีวิตง่ายๆสบายๆ เงินที่รักของฉัน เธอออกไปดึงดูดเพื่อนๆเงินของเธอมากมายจากทุกทิศทางเข้ามาหาฉัน ฉันรักเงินและเงินก็รักฉัน เงินชอบอยู่กับฉัน เงินชอบให้ฉันดึงดูด ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสะดวกสบาย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ของฉัน เงินที่รักของฉัน รีบไปรีบมานะ ฉันเต็มใจให้เธอออกไป ฉันซาบซึ้งทุกครั้งที่เธอออกจากกระเป๋าฉัน เพราะเธอออกไปเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตของฉัน ออกไปเพื่อสร้างรายได้ใหม่ๆกลับเข้ามามากมาย เธอออกไป เพื่อให้ฉัน ได้ใช้ชีวิต ง่ายๆสบายๆเงินที่รักของฉัน เธอออกไปดึงดูดเพื่อนๆเงินของเธอ มากมาย จากทุกทิศทางเข้ามาหาฉัน ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน เงินชอบอยู่กับฉัน เงิน ชอบให้ฉันดึงดูด ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสะดวกสบาย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ของฉัน เงินที่รักของฉัน รีบไปรีบมานะ ฉัน เต็มใจให้เธอออกไป ฉันซาบซึ้งทุกครั้ง ที่เธอออกจากกระเป๋าฉัน เพราะเธอ ออกไปเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตของฉัน ออกไป เพื่อสร้างรายได้ใหม่ๆกลับเข้ามามากมาย เธอออกไป เพื่อให้ฉัน ได้ใช้ชีวิต ง่ายๆสบายๆเงินที่รักของฉัน เธอออกไปดึงดูดเพื่อนๆเงินของเธอ มากมาย จากทุกทิศทางเข้ามาหาฉัน ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน เงินชอบอยู่กับฉัน เงิน ชอบให้ฉันดึงดูด ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสะดวกสบาย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ของฉัน เงินที่รักของฉัน รีบไปรีบมานะ ฉัน เต็มใจให้เธอออกไป ฉันซาบซึ้งทุกครั้ง ที่เธอออกจากกระเป๋าฉัน เพราะเธอ ออกไปเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตของฉัน ออกไป เพื่อสร้างรายได้ใหม่ๆกลับเข้ามามากมาย เธอออกไป เพื่อให้ฉัน ได้ใช้ชีวิต ง่ายๆสบายๆเงินที่รักของฉัน เธอออกไปดึงดูดเพื่อนๆเงินของเธอ มากมาย จากทุกทิศทางเข้ามาหาฉัน ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน เงินชอบอยู่กับฉัน เงินชอบให้ฉันดึงดูด ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสะดวกสบาย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ของฉัน เงินที่รักของฉัน รีบไปรีบมานะ ฉันเต็มใจให้เธอออกไป ฉันซาบซึ้งทุกครั้งที่เธอออกจากกระเป๋าฉัน เพราะเธอออกไปเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตของฉัน ออกไปเพื่อสร้างรายได้ใหม่ๆกลับเข้ามามากมาย เธอออกไปเพื่อให้ฉันได้ใช้ชีวิตง่ายๆสบายๆ เงินที่รักของฉัน เธอออกไปดึงดูดเพื่อนๆเงินของเธอมากมายจากทุกทิศทางเข้ามาหาฉัน ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน เงินชอบอยู่กับฉัน เงินชอบให้ฉันดึงดูด ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสะดวกสบาย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ของฉัน เงินที่รักของฉัน รีบไปรีบมานะ ฉันเต็มใจให้เธอออกไป ฉันซาบซึ้งทุกครั้งที่เธอออกจากกระเป๋าฉัน เพราะเธอออกไปเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตของฉัน ออกไปเพื่อสร้างรายได้ใหม่ๆกลับเข้ามามากมาย เธอออกไปเพื่อให้ฉันได้ใช้ชีวิตง่ายๆสบายๆ เงินที่รักของฉัน เธอออกไปดึงดูดเพื่อนๆเงินของเธอมากมายจากทุกทิศทางเข้ามาหาฉัน ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน เงินชอบอยู่กับฉัน เงินชอบให้ฉันดึงดูด ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสะดวกสบาย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ของฉัน เงินที่รักของฉัน รีบไปรีบมานะ ฉันเต็มใจให้เธอออกไป ฉันซาบซึ้งทุกครั้งที่เธอออกจากกระเป๋าฉัน เพราะเธอออกไปเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตของฉัน ออกไปเพื่อสร้างรายได้ใหม่ๆกลับเข้ามามากมาย เธอออกไปเพื่อให้ฉันได้ใช้ชีวิตง่ายๆสบายๆ เงินที่รักของฉัน เธอออกไปดึงดูดเพื่อนๆเงินของเธอมากมายจากทุกทิศทางเข้ามาหาฉัน ฉันรักเงินและเงินก็รักฉัน เงินชอบอยู่กับฉัน เงินชอบให้ฉันดึงดูด ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสะดวกสบาย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ของฉัน เงินที่รักของฉัน เธอออกไปดึงดูดเพื่อนๆเงินของเธอมากมายจากทุกทิศทางเข้ามาหาฉัน ฉันรักเงินและเงินก็รักฉัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ของฉัน